สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วในตอนรีวิวสายพันธุ์เมลอนนะผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวเมลอนที่มีชื่อว่าฮามี่นะผมสำหรับเมล่อนฮาร์มีนี่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมรีวิวไปแล้วเมื่อตอนนั้นใช่หรือเปล่าครับผมใช่ครับผมตอนนั้นมันเป็นการรีวิวแบบ ที่ผมซื้อลูกมาผ่ารีวิวนะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามว่าเฮ้ยเมล่อนฮาร์มีดีหรือเปล่าเนาะแล้วผมไม่มีข้อมูลเนาะก็เลยตอนนั้นก็เลยไปซื้อมาผ่ารีวิวให้ดูก่อนนะเพราะว่าลูกนี้เป็นลูกจากที่ผมปลูกเองนะผมนะก็จะมี ข้อมูลที่เพิ่มเติมขึ้นนะผมในส่วนอื่นๆเนาะเพราะว่าคลิปนั้นนะที่รีวิวไปมันจะมีแค่ การผ่าลูกเนาะแล้วก็ชิมแค่รสชาติเท่านั้นแต่คลิปนี้ก็จะมีข้อมูลที่เอาไว้พิจารณาเพิ่มขึ้นนะผมสำหรับใครที่สนใจในพันธุ์นี้แล้วยัง ตัดสินใจไม่ถูกแล้วว่าจะเลือกปลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวดูข้อมูลเพิ่มเติมนะผมว่าเป็นยังไงนะครับผม สำหรับเมล่อนพันธุ์ฮามีนี่ก็จะเป็น ของบริษัทเพื่อนเกษตรนะครับผมเนาะเป็นเจ้าของสายพันธุ์นะครับผม ก็เป็นเมล่อนสไตล์ฮามิกัวนะเป็นทรงยาวๆครับผมโอเคเรามาดูคุณสมบัติแรกเนาะที่เราอยากจะเห็นกันก็คือลวดลายนะครับผมนะ ลายก็จะประมาณนี้เป็นลายเส้นเล็กนะครับผมเนาะ ก็ไม่ต่างจากที่ผมรีวิวไป ตอนแรกเท่าไหร่นะอันนี้เป็นลูกที่ผมปลูกเองก็ ลายเส้นเล็ก ถี่นะผมเนาะลายสม่ำเสมอดี จากลวดลายนะผม อัตราส่วนน่าจะโชว์พื้นหลังมากกว่าเนาะน่าจะประมาณ 40-60 ครับผมเนาะ ลายเน็ตน่าจะประมาณ40พื้นหลังโชว์ประมาณ60นะครับผมก็ถือว่าเป็นลายที่ สวยงามตามสไตล์เส้นเล็กนะครับผม อยู่ใกล้ๆครับนี่ประมาณนี้ครับผม พื้น background มันเป็นสีลายหินอ่อนนะครับผมเนาะเป็นเขียวๆสลับ ขาวๆนิดนึงนะครับผมเนี่ยเป็นจุดๆเนี่ยผมก็ประมาณนี้ผมเรื่อง ลายเน็ตแล้วก็สีผิว background ของเขานะครับผม ก็ถือว่า สวยงามครับผมเนาะ ลายสม่ำเสมอดีใช้ได้ครับผม มาเรามาดูในส่วนของ ตัวใบของ เมล่อนฮามี่นะผมก็จะประมาณนี้ครับผมนะทรงใบก็เป็นทรงใบก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ถือว่าใหญ่ใช้ได้ผมโครงสร้างใบการกลางใบนะครับผม ใบถามว่าหนาไหมก็ไม่หนามากครับผมเนาะสไตล์ฮามิกัวผมฮามิกัวก็จะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เนาะแต่ก็ ถามว่าหนาไหมก็หนาระดับหนึ่งครับผมแต่ไม่ได้หนามากครับผมแต่โครงสร้างใบอ่ะก็จะค่อนข้าง กลางใหญ่นะครับผมเนาะก็ ทน เชื้อราอะไรก็ทนได้ดีนะครับผมเนาะก็ โอเคผมสำหรับความแข็งแรงของเขาก็ ถือว่าใช้ได้ครับผมดีเลยทีเดียวสำหรับความทนทานของตัวใบต่อเชื้อราอะไรต่างๆมาเรามาดูช่วงข้อของเมล่อนฮามี่กันนะผม ขนาดของข้อก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ เนาะ คล้ายๆสไตล์กลุ่มฮามิกัวแหละก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับผมเนาะ ข้อขนาดกลางๆครับผมเนาะช่วงข้อถึงช่วงข้อก็ประมาณเนี้ยเนาะขึ้นไป ถามว่ายืดยาวไหมก็ ขนาดพอดีครับผมเนาะช่วงยืดของข้อของเขา ครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับข้อของ ฮามี่นะผมเนาะกลางๆไม่ถือว่าใหญ่มากครับก็ โอเคครับ ครับผมตอนนี้เมล่อนฮามี่ของเราก็น่าจะ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะผมเนาะนับจากวัน ผสมเกสรเนาะจนถึงวันนี้ก็42วันหลังผสมแล้วนะครับผมก็ผมดูอาการแล้วน่าจะสุกถึง 80% แล้วนะผม เนาะที่จริงแล้วถ้าปลูกในฤดูที่แดดดีๆน่าจะ30วันปลายๆก็น่าจะเก็บได้นะเนาะแต่อันนี้ปลูกในฤดูที่แดดน้อยผมฤดูฝนเนาะบางทีฝนมาหลายวันติดกันเนี่ยก็สุกช้านิดนึงครับผม42วันละลูกนี้ก็ ใบติดลูกก็โทรมๆไปแล้วนะผม ดูจากอาการก็ผมว่าน่าจะสุกดีแล้วเนาะผิวเปลือกมัน บางจุดมันเป็นแต้มเหลืองๆนิดๆนะครับ เนี่ยก็น่าจะสุกดีครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยครับผมเนาะ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะว่า ฮามี่ที่เราปลูกเองเนี่ย จะเหมือนกับที่ผมซื้อมารีวิวหรือเปล่านะครับผมครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันนะผมว่า จะดูผ่าเนื้อข้างในของเมล่อนฮามี่กันดูแล้วนะผมเนาะก็ ลองดูผิวใกล้ๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับผมเนาะลายเน็ตของเขา เนี่ยผมก็ประมาณเนี้ย ก็สวยงามผมเป็นลายเน็ตลายเส้นเล็กนะครับผม ดูการแตกตรง ขั้วนะผมก็ประมาณนี้ครับผม ดูตูดนะครับผม ตูดจะไม่เป็นรอยทางเดินปวกนะจะเป็นเรียบๆครับผมเนาะ เนี่ยประมาณนี้ครับผมตูดมันเริ่มเหลืองๆแล้วเนาะผิว background ข้างในก็จะเหลืองละเนาะตอนแรกก็เขียวดีแหละพอแบบทิ้งไว้แก่นะเห็นไหมจะเป็น ออกแนวเหลืองๆนิดนึงนะครับผม ขนาดลูกก็ใหญ่ดีครับผมเนาะ ครับเรามาดูน้ำหนัก เมล่อนฮามีลูกที่เราจะรีวิวนี่บ้างนะผมว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่ก็เป็นเมลอนที่ลูกก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะผม ลูกนี้ได้3โลแล้วผม3โลนิดๆนะก็ตีเป็น3โลแล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นเมลอนที่ทำน้ำหนักได้ก็ค่อนข้างดีครับผมดีมากเลยแหละเนาะก็เมลอนตระกูลสายฮามิกัวเนี่ยก็จะ ขนาดใหญ่อยู่แล้วผมนะน่าจะเป็นเรื่องปกติของสายพันธุ์ของเขานะอันนี้ก็ปลูกใน ฤดูฝนเนาะก็ไว้ข้อ standard เนาะแบบที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับผมน้ำหนักก็ได้ถึง3กิโลแบบ ไม่ยากอะไรนะครับผมเนาะก็ถ้าปลูกในฤดูอื่นที่มีแสงแดด เยอะกว่านี้ก็น่าจะทำน้ำหนักได้มากกว่านี้นะครับผมเนาะหรือว่าเพื่อนๆจะไว้ข้อที่สูงขึ้นนะก็น่าจะ ทำน้ำหนักได้ดีมากกว่านี้นะผมเนาะอาจจะ ไปแตะที่4โลได้น่าจะสบายๆแล้วผมเนาะนี่ขนาดไว้ข้อ standard แล้วปลูกในแดดไม่เยอะก็ยังถึง3โลนะเนาะก็ คิดว่าน่าจะเป็น อีกหนึ่งตัวนะที่ทำน้ำหนักได้ดีนะครับผม ใครชอบลูกใหญ่ๆก็ตัวนี้ก็โอเคเลยครับผม มาผ่าดูเนื้อข้างในกันดีกว่าครับผมเนาะอาจจะดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะก็ ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะจากลูกที่ซื้อมาผมอันนี้ เป็นปลูกเองเนาะมันต้องตื่นเต้นดีเนาะ มาดูว่าเนื้อมันจะเหมือนกันไหมครับผมโอ้โหแน่นมากครับผม โอ้โหดังฟับเลย โอ้โหลั่นนิดๆครับผม นี่ลั่นเห็นไหมครับผม นิดนึงครับผมก็กรอบครับผมเนาะผ่าดูอย่างนี้แล้วก็รู้แล้วว่ามันเป็น โอ้แน่นเนื้อกรอบ เดี๋ยวมันขาดหรือยังเนี่ยแป๊บนึงครับผมขอเช็ค โอเคครับผมมาลุ้นเนื้อกันนะผม ชุบ โอ้โหเป็นไงครับผมหนาไหมหนาไหม นี่เดี๋ยวแป๊บนึงไม่เห็น นี่ครับผมเนื้อเขา สีอาจจะไม่ได้จัดจ้านอะไรมากนะผมโอ้กลิ่นหอมใช้ได้เลย กลิ่นหอมดี หอมอ่อนๆนะผมเนาะดูเนื้อข้างในครับผม หนาไหม ลูกที่ซื้อมากับลูกที่ปลูกเองนะผมแล้วก็ จริงก็คล้ายๆกันแหละแต่ผมว่าผมปลูกเองได้เนื้อที่ค่อนข้างหนากว่านะ เนาะถ้าเพื่อนๆยังไม่เห็นคลิปที่รีวิวจากลูกที่ซื้อมาแล้วก็ย้อนไปดูได้นะ โอเคเนื้อใช้ได้ครับผม สวยดีเนาะจากการปลูกเอง มาเดี๋ยวลอง ชิมกันนะผม ว่าจะเป็นยังไงนะ เขี่ยเมล็ดก่อนครับ เมล็ดใหญ่ดีนะ กลิ่นโอเค กลิ่นหอม หอมโชยผมแต่มันไม่ได้กลิ่นแรงอ่ะ แป๊บนึงครับ ฟังเสียง กรอบแน่นอนเนาะเสียงบาดมีดอย่างเงี้ยเนาะเสียงเนื้อบาดมีด เห็นไหมได้ยินไหม หั่นชิ้นก่อน โอ้โหกรอบครับกรอบ เนื้อแน่นนะเนี่ย มีดกดลงไปรู้สึกว่าหนักมือเหมือนกันนะ โอเค ดูนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ชิมก่อนนะครับ โอ้โห เสียงจิ้มลงไปดังฟึบเลยโอ้โหเนื้อกรอบ ฟังเสียงครับผมขออนุญาตนะครับ ผมบอกเลยว่าคำแรกที่เข้าไปเนี่ย หวานก่อนเลย จิก ฟันจิกตรงเนื้อนิดเดียวน่ะ ความหวานสัมผัสลิ้นเลย ตามด้วยความกรอบ กลิ่นหอมนิดๆ ใครชอบหวานๆน่ะ ตัวเนี้ยโอเคเลย หวาน หวานจัดเลยแหละผมว่านะ เดี๋ยวลองวัดหวานดูว่าผม หวานกรอบเนื้อกรอบแบบกรอบซอฟต์ๆนะครับผมเนาะก็คล้ายๆกับที่ผม รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผม โอเคเดี๋ยว ตัด กลางชิ้นก่อนนะครับ ให้มันบีบง่ายๆก่อน โอเค เดี๋ยว ขออนุญาตส่องแป๊บนึงครับ เพื่อนๆลองส่องดูนะครับ ได้เท่าไหร่แต่หวานอ่ะ เห็นไหม ประมาณ10 16อ่ะ ความหวานแตะที่ อาจจะไม่16ดีนะ15 9อะไรประมาณนี้แหละเนาะ ก็น่าจะตีเป็น16แล้วกันเนาะโอเค ความหวานเนี่ยผมบอกเลยว่าทำความหวานได้ค่อนข้างดีมากแหละเนาะนี่ก็ พ่นเร่งหวานไป2ครั้งนะผมทำหวานทางรากแหละเนาะไป11วันผมเนาะพ่นทางใบ2ครั้ง ครับผมก็สรุปเลยแล้วกันเนาะสำหรับเมลอน พันธุ์ฮามี่นะครับผมก็เป็นเมลอนอีกหนึ่งตัวนะที่ สายกรอบเนาะใครที่เป็นสายกรอบชอบสายกรอบกรอบหวานๆเนี่ยเนาะเวลาปอกกินเนี่ยโหกินเพลินมากนะผม ก็ texture ในการกัดเนี่ยโหเคี้ยวแบบอย่างเพลินนะผมกรอบแบบ soft ๆผมกรอบแบบไม่ได้กรอบแบบ จนแข็งมากนะผมกรอบ soft แบบคนแก่ก็ยังพอกินได้ครับผมเนาะแล้วก็ความหวานที่หวาน ผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็น สายหวานจัดอะคนที่ชอบหวานเยอะๆ ก็ลองปลูกได้นะครับผมเนาะน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของความหวานหรือว่ารสชาติความกรอบนะครับผมมีกลิ่นหอมนิดๆนะผมเนาะไม่ได้หอม แบบหอมมากนะก็หอมแบบนิดๆพอให้รู้ถึงกลิ่นว่ามันหอมเมลอนนะครับผมเนาะถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ขยับข้อขึ้นไปอีกก็ น่าจะทำน้ำหนักได้ดีเนาะถ้าปลูกใน ช่วงเวลาที่หรือว่าช่วงสภาพอากาศที่มีแสงแดดเยอะๆเนี่ยเนาะน่าจะ เร่งสุดๆน่าจะโอ้โห4โล4โลกว่าอาจจะไปชิด5โลเลยก็ได้นะผมเนาะสำหรับเมลอนพันธุ์นี้ก็ ผมปลูกในช่วงฤดูที่ฝนตกก็ยังได้ไซส์ที่ใหญ่อยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปข้อมูลนะผม สำหรับ การเลือกสายพันธุ์เมลอนที่เพื่อนๆอยากจะปลูกนะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม โอเคขอบคุณครับ